960 บาทครับพี่น้องนะครับ 13,960เนี่ย ก็ซื้อทิ้งไว้บ้างครับ960
งานที่แล้วก็ไม่ได้บอกเลขนี้นี่หว่า เพื่อนหมด สวัสดีครับทุกท่าน ที่มาชมกันในวันนี้ ขอให้สนุกสุขี ให้มีแต่ความสดชื่น คิดเงินขอให้เงินนั่นมากอง ถ้าหากท่านอยากคิดได้ทอง ก็ขอให้กองกันเป็นคืน ถ้าหากท่านอยากคิดเล่นหวย ก็ขอให้รวยกันเป็นร้อย
น้อยไปเปล่า มันน้อยไป
ร้อย ถ้าหากว่าเงิน นี้มันน้อย ก็ขอให้รวยกันหลายหมื่น หมื่น
20,000แล้ว
หมื่น
30,000แล้วนะ
หมื่น
ไป40,000แล้ว
หมื่น
บ้าไปไหนลิเกอะไรมีหมื่น
ริเกสอนรามขอกราบขอบคุณที่ท่านอุดหนุนกันทุกคืน
นี่ครับเสียงร้องจากดาวตลก น้องเต๋าครับพี่น้อง
โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไอโอ้ย ไอตก ว่ากูไอตกรูปร่างมึงยังไก่สี ฉันเองมีชื่อว่าไอ้หล่น พ่อแม่ไม่มีตายไปหมดแล้วแต่ก่อนที่แม่จะตายเนี่ยแม่มาฝากฉันไว้กับคุณหารตอนมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โห คุณหารนี่เป็นคนใจดีให้เงินเดือนฉันนะตั้ง50,000
มาลานิดครับขอบคุณครับ สำหรับเจ้าของรางวัลที่มอบให้กับดาวตลกน้องเต๋าของเรานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เจ้าภาพวัดคลองสนมตาครับคลองเปรม
เงินเดือนคนใช้ฉันเนี่ยตั้ง50,000นะแกรู้ไหมเนี่ยโอ้โหมีอย่างที่ไหนใช่ไหมล่ะทีนี้อยู่ไปอยู่มาเนี่ยอยู่มาก็หลายปีแล้วอยู่มาหลายปีปุ๊บเนี่ยโอ้โหเงินเดือนมันลดว่ะแก ไม่รู้ไปผิดอะไรนะเงินเดือนเคยได้ทีละ50,000 60,000นะเหลือทีละ3 บาท 4 บาทแล้ว โอ้โหลดหวบลดห้ามอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นี่แล้วชุดนามีชุดนี้ชุดเดียวแล้วเหม็นเนี่ยหึ่งไปหมดทำไมเหม็นได้ไงแล้วก็ฉันเยี่ยวรถที่นอนทุกวันเลย ทีนี้คุณหารเนี่ยแกเป็นคนที่แปลกแปลกยังไงเวลาแกโมโหใครมาจะมาลงที่ฉันตลอดอยู่ใกล้มือก็ตบอยู่ใกล้ตีนก็เตะโอ้โหฉันนี่ระบมไปทั้งตัวแล้วจนฉันไม่เก็บความแค้นไว้ได้ก้อนหนึ่ง โมโหมาก แค้นมากไอ้คุณหารเนี่ยนะฉันกะนะเอาเงิน2 บาท 3 บาทให้คุณหารให้นะซื้อหวยเลยซื้อหวยนะโอ้โหถ้าเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งนะซื้อปืนที2 กระบอกพกไว้นะคุณหารโมโหใครมาจะมาทำร้ายฉันฉันฟักปืนยิงปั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 ง คุณหาร มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โหไอ้ล้น
อะไร
มึงเนี่ยเป็นลูกน้องที่ใช้ไม่ได้จริงๆนี่กูไม่อยู่บ้านเนี่ยมึงนินทากู
ทำไม นินทาอะไรแกวะ
โอ้โหเมื่อกี้กูได้ยินเลยกูได้ยินชัดเลย
แกได้ยินว่าอะไร
ว่ามึงนี่แค้นกูมากจะเก็บตังค์ที่กูให้เนี่ย2 บาท 3 บาทใช่ไหมไปซื้อหวย เพราะมึงถูกรางวัลที่หนึ่งมามึงก็จะซื้อปืน2 กระบอกพอกูมาถึงมาตบมาตีมึงเนี่ย มึงจะฟักปืนยิงกูปังปังปังเลยใช่ไหม
แกได้ยินอย่างนั้นไง
ก็เอ้ย
ขุนหารคนอย่างแกเนี่ยเขาเรียกคนหูตอแหล หูตอแหลเป็นยังไงแกรู้เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ได้ยินไปอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
กูว่ากูได้ยินชัดนะ
ว้ายมาถอแล้วมาเถียงคนพูด นี่นะ จะบอกให้ว่าข้าจะซื้อปืนจริง
เออ
ข้าจะซื้อปืนจริงๆนั่นแหละแต่ทีนี้แกไปทวงหนี้ที่ใครน่ะมันไม่ยอมให้แกจะไปทำร้ายร่างกายมันมันเกิดฮึดสู้ขึ้นมาจะมาทำร้ายร่างกายแกข้าฟักปืนจริงมันปัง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 เลย
อ๋อ
แกก็ไม่ตาย
โอ้นี่ความคิดมึงเป็นอย่างนี้ที่มึงพูดมาเมื่อกี้เป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่เคยคิดร้ายกับแก
โอ้โหลน
ไม่เคย
ดีมากเลย ต้องอย่างนี้สิวะถึงจะอยู่กันมาเนี่ยโหหลายสิบปี
รักแกตลอด ครับ
นี่ดีมากเลยวันนี้ อารมณ์ดีว่ะ แถมเงินเดือนก็ออกด้วย
ดีจริงเปล่านกบินไปนู่นน่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียกตอนเช้า
อย่ามายิ้มแย่ๆไม่เอา ยิ้มต้องยิ้มไม่จริงใจด้วย
นี่กูว่าจริงใจสุดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเรียกมา อารมณ์ดีเรื่องอะไร
วันนี้เนี่ยเงินเดือนเพิ่งออกไง
อ๋อ
จะพาไปเลี้ยงข้าวไปเปล่า
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงสิวะ
ที่เรียนที่ไหน
ก็มึงอยากกินอะไรภัตตาคารใหญ่ๆเนี่ยมึงเลือกชี้เอาได้เลย
ภัตตาคาร
มึงอยากกินเป็ดมึงสั่งเป็ดใช่ไหมมึงอยากกินไก่มึงสั่งไก่ อยากกินหมูหันแล้วก็มึงสั่งที่เขาปิ้งเป็นตัวตัวมาเลย
ครับ
ไปใช่ไหมล่ะถ้าไปก็เอาไปคนละเล่ม
ไปดิ เอาไปทำไมเนี่ยมีดอ่ะ
เอา ก็เมื่อกี้เนี่ยหมูหันใช่ไหมมันตัวใหญ่จัดมึงกินไม่ได้แค่ขาเดียวเนี่ยมึงก็อิ่มแล้วที่เหลือใช่ไหมมึงก็ได้เอามีดเนี่ยเฉือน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 ห่อกลับมากินบ้านไงแล้ว
อย่างนี้นี่เอง
มันอย่างนี้
กินเหล้าด้วยนะ
ได้เลยมึงจัดอยากกินอะไรมึงจัดเลยไป
ครับครับครับมา
เอยชวนกันไป
เอยไปถูกแทง
ไอ้ล้น
อะไร
จะออกจากบ้านแล้วมึงร้องอะไรให้เป็นสิริมงคล
จะไปสั่งแกง
อ๋อมึงอยากกินแกงเหรอ
อยากจะกินแกงแต่ไม่รู้ว่ากินแกงอะไรดี
เอาได้
เอาใหม่
เอยชวนกันไป
เอยไปติดคุก
ไอ้ล้น
อะไร
โอ้โห มึงร้องอะไรของมึงนี่กูเสียสันหลังไปหมดแล้ว
นึกได้แล้วว่าจะกินแกงปลาดุก
อ๋อมึงอยากกินแกงปลาดุก
อย่าหูตอแหลดิ
เอยชวนกันไปเอยไม่อยู่ช้า เอยไปฆ่าพนาด
อะไรนะ
กูอยากกินยำผักกาดต่อ